สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำการซ่อมเครื่องหนีบผม ภรรยาได้เอามาให้ซ่อมนะฮะบอกว่าไฟมันไม่ขึ้น ก็เลยทำการรื้อตรวจเช็คดู เบื้องต้น เจอเศษผมครับ ขาด ตอนซื้อมาใช้ใหม่ๆ แฟนก็บอกว่าเครื่องหนีบผมมันกินผมนะ เพราะว่าดึงผมแล้วมันผมขาดเจ็บ บริเวณตรงนี้ครับ ที่ทำการกินผมขอบนี้ กินผมเสร็จแล้วเส้นผมเนี้ยเข้าไปอยู่ในเครื่อง เส้นผม มาทำการช็อต ระหว่าง สวิตช์ อันนี้ ทำการช็อตขาอยู่ อันตรายมากเลยนะครับ <laughs> ถ้าเส้นผม ไม่ช็อตขา แล้วมาช็อตระหว่างสายไฟ ที่อยู่ในนี้ ช็อตระหว่างสายไฟมา ไฟ220โวลต์ ช็อตเข้ามาที่แผงตัวนี้ ได้มีการยิ้มชักตาตั้งกันบ้างนะครับช็อต เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมนี่ผมแล้วนั่งยิ้มอยู่ไฟดูดครับไม่ใช่อะไร ก็เอาไว้ เป็นอุทาหรณ์เตือนใจแล้วกัน ว่าของถูกๆคุณภาพเขาไม่ได้ป้องกันอะไรเรามาก ก็จะซื้ออะไรใช้ก็ ใช้ความระมัดระวัง อย่าเห็นแต่ของถูก โอเค ลาไปก่อนครับเอามาเตือน